<laughs> โอ้พระเจ้า ใครก็ได้ เอาเรือมาให้ที่คุกหน่อย ผมออกจากคุกไม่ได้ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมาอยู่จุดจุดนี้ ทำไมผมถึงมาติดคุกอยู่อย่างนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่า ไอ้เกาะบ้านี่มันไม่มีนี่ไว้คุณผู้ชม มันไม่มีท่าเรือเว้ย มันไม่มี เอ็น พี ซี สปอนเรือ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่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 ใช้การกระโดดออกไปที่เกาะอื่น เกาะใกล้ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย stamina ผมมีร้อยห้าสิบเว้ยดูนะดูนะ ดูดูดู เนี่ยคุณผู้ชม มันไม่ได้เว้ย คือผมก็ติดอยู่อย่างเงี้ยโคตรนานนะคุณผู้ชมลองคิดดู โอ้โห นี่ผมเล่น ผมเล่น Blox Fruits หรือผมเล่น Jailbreak วะเนี่ย โอ้พระเจ้า ผล spike อะผลหนามอะมันทำให้ผมลงน้ำไม่ได้เว้ย เออ แล้วทีเนี้ยผมก็ติดอยู่นี่เลย ผมผมมาอยู่เนี่ยตั้งแต่แบบเวลสองร้อยหกสิบมั้งไอ้สองร้อยยี่สิบเว้ยคุณผู้ชม ซึ่ง สิ่งสุดท้ายที่ผมคิดได้ก็คือการโดดไปขอความช่วยเหลือจากเซิร์ฟอื่น มันเหนื่อยมากเลยครับคุณผู้ชม ผมติดอยู่ที่นี่นี่ก็ราวๆ สามชั่วโมงได้แล้วว่าได้แต่วนตีบอสแล้วก็เรียกร้องหาความช่วยเหลือ และถ้าถามถึงการ ฟาร์มแล้วก็ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า pain สุดๆ ดูนะคุณผู้ชม เออ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังต้องทนฟาร์มเวลต่อไปเพราะไม่รู้จะไปทำอะไรดี ในเมื่อผมก็ติดเกาะอยู่อย่างนี้ ก็เลยรับ quest ทำวนไป แต่แล้วก็เกิดเรื่องดีๆกับผมเมื่อผมได้พบกับ โอเคลืมไปได้เลย แม่งโคตร ดาเลกาทัสเกเต โบคุโนอานิกาฟูจิมิคิงโคโทมิมาคิคาวาเลตาเดส ทำทรงเหมือนเซียน <laughs> มั่วล้วนๆ และแล้วฟ้าก็ประทานผู้กอบกู้ชีวิตของผมมาสักที ผมนี่ถึงกับดีใจพิมพ์ไม่เป็นภาษากันเลยทีเดียว มาช่วยเราใช่ไหมอ่ะ
Two thousand years later.
ไงคุณผู้ชมมาแล้วไกลๆ ในที่สุด ในที่สุด อ๋อ กลิ่นของอิสรภาพ โอ้ โอ้โห เรืออย่างแรงเลย <laughs> อุ้ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ไม่มีคุณนี่ ผมนี่ น่าจะเน่าตายในคุกไปแล้ว ขอบคุณคุณ วาย ทู เค สองห้าห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด จริงๆเลยครับ ผมจะจำชื่อนี้ไปอีกนานเลยครับผม ขอบคุณมากครับ แต่แล้วเมื่อล่องเรือออกมาได้สักพักก็ได้เจอเพื่อนชาวเลที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ เปิดการโจมตีใส่ผมอย่างเหมือนกับโกรธแค้นกันมานาน โอ้ ไอเราก็นึกว่าจะต้องกลับไปติดคุกอีกรอบซะละ มันเอาจริงๆนะ ถ้าผมล่องเรือไปแล้วแบบ โดนสอยตายนี่ผมผมโคตรโกรธอะเอาจริงๆ จากนั้นผมก็ได้มาเก็บเลเวลต่อจากที่ติดอยู่ที่เกาะนั้นมานาน ในที่สุดผมก็ได้มาเวล ที่เกาะภูเขาไฟนะครับ ตอนนี้ก็ เลเวลก็สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบแถวๆนั้น และเมื่อผมสามร้อยแปดสิบผมก็ได้ซัดกับ เอ่อ พลเรือเอกอาไคนุที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน <laughs> โอเคครับ มา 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 ไม่ ไม่โดน ไม่โดน โดน เอาไป มันก็แค่นั้น และเหมือนในคลิปที่แล้วก็จะมีคนบอกผมว่า ไอ้พี่พี่ขาดำซันจิมันอยู่ที่เกาะบากี้นะพี่ ผมก็เลย ลองกลับมาหาดู ผมก็สงสัยอยู่ว่ามันมีหรือเปล่า แล้วก็ผมก็ได้เจอนี่ไง มันซ่อนอยู่นี่ให้คุณผู้ชม แม่งซ่อนซะเนียนเชีย มาเลยเนี่ย Dark Step ย่า ไม่งี้ไงล่ะ เท่จริงๆ จากนั้นผมก็กลับมาที่เกาะกลางแล้วก็มาดูที่ร้านขายผล เพราะผมเพิ่งนึกได้ว่าจาก part แรกมันมีคนขายผลอยู่แต่ผมก็ ลืมไปซะสนิทเลย แล้วตอนนี้ผมก็กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อผลควันหรือซื้อผลไฟดี หนึ่งแสนกับสองแสนห้า ผลไฟแล้วกัน จากนั้นผมก็บินต่อเนื่องยาวมาที่เอ่อ น้ำวนมันคือที่ไหนเนี่ย อืม save save ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าผมโดดลงไปผมจะตายไหมวะคุณผู้ชม เพราะผม ผมเป็นผู้ใช้ผลปีศาจไง ถ้าผมลงไปมันจะถือว่าตกน้ำไหมอะ มันจะเลื่อนรถเปล่าคุณผู้ชม อ๋อ มันเป็นประตูวาร์ปโอเค แล้วเราอยู่ที่ไหน ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือ เกาะเงือกเหรอคุณผู้ชม อืมแล้วผมก็ได้มาเก็บเวลกับชาวมนุษย์เงือกอยู่สักพัก ซึ่งการที่ผม ซื้อผลไฟเนี่ยที่เป็นสายโลเกียมันนะทำให้ผมเวลง่ายขึ้นเยอะเพราะ monster ตีผมไม่โดน นั่นทำให้การเวลของผมนั้นมี happy กว่าเดิมแบบมากมาย และความเปรี้ยวที่มีมากมายหลังจากได้รับพลังใหม่ผมก็เลยเดินสำรวจ map แล้วก็ไปเจอกับ นั่นมัน โหดีโจรนี่หว่าคุณผู้ชม โอ้โห อย่างเหมือน เฮ้ย เหมือนอยู่เหมือนอยู่ อันนี้เหมือนเหมือนเลยเหมือนเลย ต่างกันแค่สีสีเสื้อผ้าเองเฮ้ย แปลงร่างได้ด้วยเว้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง เหมือนเลยคุณผู้ชมคนเนี้ย แปลงร่างแล้วยังไงก็เท่านั้นแหละถ้าตีไม่โดน โอ้ย อ๋อ โธ่ โอเคไม่เป็นไรรอบสองด้านด้านได้ไออด เอาไปก่อนหนึ่งพัน และด้วยความฮือหมอยกับพลังโลเกียที่ได้รับมาก็ทำให้ผมพลาดตายอย่างโง่ไปหนึ่งที และหลังจากนั้นเกมก็ได้ทำการลงโทษผมโดยการเปลี่ยนโมเดลให้กลายเป็นนูบราวกับว่าเย้ยหยันที่ผมไปตายโง่ๆแบบนั้น ดูนี่สิ จะว่าไปมันก็เท่เหมือนกันนะ นูบแล้วไง ฟันตายได้หมดอะ จากนั้นไม่นานเกมก็ได้แนะนำผมให้ขึ้นมาที่เกาะท้องฟ้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมขึ้นมาง่ายหน่อยเพราะผมบินได้แล้วยังไงล่ะ <laughs> ใช่แล้ว และเช่นเดิมผมก็ต้องเก็บเลเวลกับเหล่าทหารไวท์เบเล่บนเกาะท้องฟ้าที่มาพร้อมกับเงาคู่ใจที่ฟันเร็วมากๆใช่แล้วในช่วงแรกนั้นผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมพวกมันถึงตีผมโดน ผมเลยต้อง จุกสุดใจนายไข่ต้มเตะฟรีลีลาโอลิมปิกซอยยิกยิกจิกจักจุกจุกเล่นอะไรของกูวะเนี่ย แล้วก็ไปกันต่อที่เผาแชนแชนเดรียพวกลูกน้องของไวเปอร์นะครับพวกนี้ไวเปอร์ตอนภาคเกาะท้องฟ้าที่สู้กับเอเนลครับถ้าคนเคยดูครับน่าจะพอจะรู้จักพวกนี้นะแต่พวกนี้มันในการ์ตูนมันไม่ได้ผิวแดงนะแล้วผมก็ได้สังเกตว่าทำไมตัวผมมันดำปิดปีอย่างนั้นวะคุณผู้ชม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอไอไอหมอนี่โอ้เออเอ้ยอยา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 โอ้ยไอเวนนี่เอาสักทีดิ อ่า สู้ไม่ได้ จากนั้นผมก็เดินวนเก็บเลเวลแถวนี้ยาวๆไม่ว่าจะเป็นเผ่าชันราซามูไรเคนชินติดปีกหรือมนุษย์หน้าแมวซึ่งจากประสบการณ์การเก็บเลเวลตรงนี้ทำให้ผมรู้ว่าการตีซามูไรเคนชินติดปีกเนี่ยแหละเวลเร็วที่สุดแล้วเนื่องจากมันลากง่ายดีมีจุดละสี่ตัวเราสามารถเสร็จ quest ในการลากมาตีสองครั้งจากนั้นผมก็ได้สำรวจ map อีกเล็กน้อยแล้วก็ได้เห็นจุดจุดหนึ่งที่ดูคุ้นตาราวกับใน YouTube นั้นผมเคยดูว่าที่นี่ฟาร์มตังดีผมก็เลยพยายามจะเข้าไปแต่ว่าทำไมทำไมผมทำลายมันไม่ได้วะโคตรงงแต่ช่างมันเถอะผมก็เลยวิ่งออกมาแล้วก็มาเจอกับคนคุ้นหน้าคุ้นตา ก็อดเอนิวด้วยความที่ไม่เก่งมาตั้งแต่เกิดแต่พ่อก็สอนให้เปิดมาตั้งแต่เด็ก ก็เตะไปเลยหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วย เท้าไฟไปหนึ่งรอบแล้วก็เตะเป็นวงครอบไปหนึ่งทีจากนั้นก็พุ่งออกมารอดูท่าที แล้วก็สอยลมไปเลยแล้วคอจีจี จะ มีสอยคัดท่าไอ้บ้าเอ้ยโอ้ จากนั้นผมก็นึกได้ว่าต้องตีไวเปอร์ก่อนที่จะไปตีเอเนล ผมก็เลยกลับมาตีไวเปอร์ที่ยืนรอเหงาๆอยู่ตรงนั้นตั้งนาน barrage แล้วก็ break dance แล้วก็ back step หลบได้เตะ back step เตะ back step เตะ back step เอ้ยไม่โดนเตะ back step เออปืนใหญ่อัดหน้าเผาขนและโดดทับไปทีหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ยังยังยัง break dance สไลด์ออกสไลด์ออกสไลด์ออก ยิงไม่โดนหรอกยิงไปไหน barrage ก็สไลด์ออกแล้วโดดทับไปหนึ่งทีสไลด์ออกสองรอบติดปึ๊บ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  มึง break dance แล้วก็เตะหนึ่งที แล้วก็เตะ back step เตะ back step back step one two back step one two one two three แล้วก็ล่วงไป มาแล้วกลับมาล้างแค้นกับ God Enel อีกครั้งแล้วก็เปิดไปเลย Overheat เท้าไฟโดดทับไปหนึ่งที แล้วก็ break dance ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่โดนเตะลมอ่า เจ็บเจ็บเจ็บเตะ ไม่ไหววะแลกไม่คุ้มเลยโดดทับไปหนึ่งทีแล้วก็จุกหนีเลยแล้วกันไม่โดนไม่โดนยิงไปไหน เออ break dance แล้วก็หลบปั๊บปั๊บ มีฮาคิสังเกตจริงปะเนี่ยไม่เห็นจะโดนเลยโดดทับไปหนึ่งที ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยิงมั่วตาเขียเอเนว มั่วซั่วตัวเหลือ ไม่โดนไม่โดน มี break dance อีกหนึ่งที สไลด์ออกแล้วโดดทับ ไงล่ะไงล่ะ ไม่โดนยิงไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้โหยิงไม่โดนแต่ตีมันแม่นมาก ยิงมั่วซั่วโดดทับไปทีหนึ่งเอาไม่โดนเหมือนกัน จึ๊บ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  ไม่โดนไม่โดนตาขี่เราอะเออ break dance อุ้ยอุ้ย โคตรเจ็บเจ็บคุณผู้ชมคุณผู้ชม ไม่โดนไม่โดน เจอ barrage แล้วก็สไลด์ออก ยิงมั่วซั่วโดดทับไปทีหนึ่งแล้วก็วิ่งหนี break dance จุ๊บจุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอ๋อ ไม่ได้กินหรอกท่าอะไรก็ไม่รู้เอเนลไรสาระโดดทับไปหนึ่งที ปึ๊บฟึบฟึบหาจังหวะหาจังหวะ แล้วก็ barrage ปิดเกม หลังจากนั้นผมก็มาที่ Water Seven แล้วก็มาเลเวลกับเราอ่าชื่ออะไรนะ ให้กูพูดก่อนไอ้แก๊งแก๊งโจรสลัดซามูไรที่ในการ์ตูนมันไปเปรี้ยวกับพวกไอ้นั่นเว้ยคุณผู้ชมที่มันไปเปรี้ยวกับพวก ซี พี ไนน์ อ่ะไปไปเปรี้ยวกับพวกช่างต่อเรือสุดเทพอ่ะแล้วก็โดนตบยับอ่ะเออพวกนั้นแหละ ผมก็เวลตรงนี้อยู่สักพักจนสามารถที่จะไปรับ quest แฟรงกี้ได้
Two thousand years later.
และนี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตผมจริงๆสักที ผมเจอผลแสงตกอยู่ใต้ต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไร จะทำอะไร โอ้บอสตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นี่ครับผมว่า ไอ้นั่นดูเก่งกว่าอีกนะเอเนลอ่ะ อืม มันก็ เดินเดินมายิงยิงยิงก็ อ่อนๆนี่เอาไปเลยเบรกแดนซ์ ฟึบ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  และในตอนที่ผมกำลังซัดบอสแฟรงกี้อย่างเอาเป็นเอาตาย ก็ได้มีเหตุการณ์ที่ผมไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผมปวดใจทุกครั้งที่กลับมาตัดต่อคลิปนี้เลยทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยยังไงอะยังไงอะเฮ้ย มาลาดบอสเหรอ โอ้โหเอ้ยเฮ้ยแต่ผมยังได้อยู่อะเฮ้ยคุณผู้ชมแล้วผมตก คูเชด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาไอเวนนี่ไอ วี ไอเวนเอ้ยโอ้โหจะสวนก็ไม่ได้อีกผมดูผมท่าของผมมันทำอะไรคนบินไม่ได้เลยเว้ยคุณผู้ชมต้องหนีอย่างเดียวอะ โอ้ยไอไอเวนไอสัตว์นรก โอ้โห แล้วขึ้นมาดูมันดิมันมันใช้มันมันบินฟรีแล้วมันก็ยิงฟรีอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันโคตรน่าเกลียดเลยวะ โคตรทุเรศอะผมว่าผม ต้องล่อมันต้องล่อมันลงมาว่ะผมว่า ไอ้ตรงไอ้ตรงจุดเกิดผมว่าได้ปะ พอได้ไหมคุณผู้ชม ว่าตรงตรงจุดเกิดอะผมว่าได้เว้ย อ้ายแต่มันดึงอยู่นั่นแหละน่ารำคาญชิบหายเลยโอ้ตกน้ำอีกโอ้ จะตายแล้วจะตายแล้ว เอ้ยเอ้ยตรงนี้แหละผมว่าน่าจะล่อมันลงมาได้ถ้ามันลงมาตรงนี้แล้วผมก็ดักตีมันตรงเนี้ยผมว่าน่าจะทำน่าน่าจะเป็นไปได้เว้ยคุณผู้ชม ลงมาแล้วลงมาแล้วโดนเบรกนั้น บาลาดเตะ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  เอาไม่ตายวะคุณผู้ชม ต้องหนีวะต้องหนีวะ โอ้ยหนีหนีหนีไม่รำคาญรำคาญจอมากเลยอะท่าของมันดูดิดูดิแม่งสั่นจออยู่นั่นอะ โคตรน่ารำคาญ ผมว่ามุกเดิมใช้กับมันไม่น่าได้ผลแล้ววะผมต้องแจวแล้วจังหวะนี้อยู่ไม่ได้ บินเงินไปเลย บินยาวๆ ผมน่าจะบินช้ากว่ามันว่ะผมว่ามันยังไงมันก็ตามทันเว้ย ใช่ไหมมันตามทันอยู่แล้วแหละ นี่มันตามมาแล้วโอ้โห กัดไม่ปล่อยเลย คนหรือหมานี่ อี ดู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 ยิงฟรีไปยิงฟรีไปสาด โอ้ย โอ้ย บ้านจ๋าช่วยด้วยบ้านบ้านอ้อแม่งดึงกูกลับมาอีกแล้ว โอ้ย อ้ายโอ้ยกดผิด บินบินขึ้นสูงๆไม่โดนไม่โดนเกือบโดน ไม่โดนไม่โดน skill เขา cooldown เร็วจังวะคุณผู้ชมแม่งยิงมาเรื่อยๆเลยแบบยิงไม่หยุดเลยเว้ย รอดแล้วรอดแล้วหรือเปล่าอ้าจริงๆแล้วผมรอดด้วยคุณผู้ชมอ่ะทำ quest กันดีกว่า <laughs> ไปเบอร์สามแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เบอร์สองเบอร์สองพูดผิด ไป ซี สองมา คุซัน มาเลยอืม เปิดไปเลยเท้าไฟเตะไปหนึ่งทีสองทีสามทีโอ้ เบรกแดนซ์แล้วก็บาราจ กระโดดทับหนึ่งทีงงเลยดิโอ้เฮ้ยมันแช่แข็งได้ป่ะคุณผู้ชม ผลน้ำแข็งเหรอ แต่มันตีเบานะเนี่ยเดี๋ยวผมแค่อัพเลือดเยอะมากกว่า เออจะว่าไปนี้ตัวผมนี่ดำทั้งตัวเลยมันมันคืออะไรวะคุณผู้ชม นั่นคืออะไรอ่ะมันคือฮาคิเหรอฮาคิมันลามได้อย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วแล้วมันลามแล้วมันทำอะไรได้คุณผู้ชม โอ้น่าสนใจมากเขาคิดว่าสวานจะอยู่ในทะเลแห่งที่สองฉันมีกัปตันที่สามารถพาคุณไปที่นั่นได้เขาจะมาพบคุณที่มิดเดิลทาวน์ขอให้โชคดี ไหนคนไหนใช่คนนี้หรือเปล่า Experience Captain พูดคุย I can take you to the second sea would you like to go ฉันสามารถพาคุณไปทะเลสองได้คุณอยากจะไปหรือเปล่า Teleport map ใหม่ของคุณผู้ชมยังไงถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะหยาบคายไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าก็น่าจะทำจบทะเลสองเลยมั้งนะเป็นว่าบ๊ายบาย